ทองนะครับเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมการบริการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่สวนผึ้งเนี่ยเรา จัดกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะฮะ แล้วก็เป็นตัวกิจกรรมที่จะให้เยาวชนเนี่ย มาถ่ายทอด ความงดงามคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสวนผึ้ง เพื่อที่จะให้ ภาพผ่านสายตาเยาวชนนี่นะครับ ซึ่งเขาฝึกทักษะการถ่ายภาพด้วยได้เผยแพร่ออกไปสู่สายตานักท่องเที่ยวนะฮะ ผ่านจิตใจเขาที่มีความภาคภูมิใจในทรัพยากรท่องเที่ยวของตัวเองนะครับ ในรูปแบบที่เขาเผยแพร่ก็ส่วนหนึ่งก็เป็น โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขาใช้งานกันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ซึ่งเด็กเยาวชนนี่ก็จะถนัดนะฮะ ในเรื่องของการเผยแพร่ส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ สื่อมวลชนทั้งหลายที่ให้ความร่วมมือมา ถ่ายทำการจัดกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมผ่านสายตาเยาวชนเนี่ยจะเป็นการนำเยาวชนที่เรียกว่าต้นกล้าตากล้องเนี่ยนะครับ มาคัดเลือกคนที่สนใจนะฮะจากโรงเรียนในอำเภอสวนผึ้งเนี่ยประมาณ50คนแต่ครั้งนี้เนี่ยให้ความสนใจกันมากนะครับถึง60คนนะฮะ กล้องอาจจะไม่พอเราก็ใช้โทรศัพท์ของเด็กๆมา ใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกหัดนะครับ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากนะฮะ เขาจะได้เรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบของภาพถ่ายที่สวยงาม ทักษะของการถ่ายภาพนะฮะภาษาที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานในการถ่ายภาพ แล้วก็สไตล์ของการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ซึ่ง โจทย์ในครั้งนี้ก็คือให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ นำเสนอ ภาพถ่ายที่มันมีความงดงามในเชิงสุขภาพแต่สุขภาพนี่เป็นมุมในมุมกว้างนะครับก็คือเรื่องของ จิตใจด้วยสุนทรียภาพในพื้นที่ ความสวยงามของทรัพยากรท่องเที่ยวความมีคุณค่าซึ่งส่งผลที่ดีส่งผลทางใจในแง่ของการพักผ่อนได้เต็มอิ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งผลที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเช่นอาหารการกินสมุนไพร ที่มาจากเกษตรอินทรีย์นะครับมีแปลงผัก อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นผลดีต่อสุขภาพต่อร่างกายและยังเป็นโจทย์ให้เยาวชนเนี่ยได้ไปถ่ายทอด ความงามนั้นออกมาข้างนอกด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือกิจกรรมที่มันส่งผลต่อความแข็งแรงของร่างกาย ส่งผลต่อ สุขภาพที่ดีก็คือการปั่นจักรยาน ซึ่งจักรยานเนี่ยจะมีความเหมาะสมสำหรับสวนผึ้งมาก เป็น slow travel แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางที่ สะอาดนะครับ ไม่มีควันพิษ แล้วก็เป็นการเดินทางอย่างช้าๆ สามารถชื่นชมธรรมชาติได้อย่างเต็มอิ่มเช่นกันนะฮะ แล้วสวนผึ้งนี้ก็ตอบโจทย์ให้กับ นักปั่นทั้งหลายที่สนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทางผู้ประกอบการกลุ่ม I Love สวนผึ้งเนี่ยก็ได้ทำ เส้นทางสำหรับนักปั่น ได้มาปั่นเพื่อชื่นชมธรรมชาติในหลาย ๆ ระยะ ทั้งระยะไกลที่จะใช้แข่งขันกัน ระยะสั้นลงมาหน่อยแต่หลายสิบกิโล เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เป็นวงจรนะครับ แล้วก็เส้นสั้น ๆ ที่อยู่ในละแวกหรืออยู่ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะฮะก็ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวผู้รักสุขภาพทั้งหลายเนี่ยได้ มาสัมผัสความงดงามคุณค่านี้ ส่วนหนึ่งก็ท่านจะได้รับทราบจากสายตาของเยาวชน ที่จะผ่านออกไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็สื่อมวลชนทั้งหลาย แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองเพื่อพิสูจน์ความงามอันนั้นนะครับ ทีนี้เรื่องของปั่นจักรยานเนี่ยจะมี การกำหนด กิจกรรมเพื่อเชิญชวนบุคคลทั่วไปนักท่องเที่ยวผู้สนใจนะฮะ นำจักรยานมาร่วมกันปั่นที่สวนผึ้งนะครับ คงจะดำเนินการประมาณเดือนสิงหาหรือกันยานะฮะ ถ้าตอนนี้อยู่ในขั้นการเตรียมงาน ถ้ามีความพร้อม เราก็จะประชาสัมพันธ์กระจายข่าวเพื่อให้นักท่องเที่ยวผู้สนใจสุขภาพเนี่ย มาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพร่วมกันนะฮะส่วนโครงการต้นกล้าตากล้องเนี่ยก็จะมีการจัด ไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในหลาย ๆ พื้นที่นะฮะเพราะว่าได้รับความสนใจอย่างดีจากโรงเรียนนะฮะและเยาวชนนะอันนี้คือโครงการที่ททท.อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน เข้ามามีส่วนร่วมกับเรา
ชีวิตบ้านป่า นั้นมีมากค่าเจือจุน
คนผ่านทาง ทั่วแคว้นแดนไทย
ธรรมชาติเกื้อหนุน